เนื่องนะครับ เป็นผลสืบเนื่องมาจาก ที่เราได้มีการเปิดตัวโครงการ สถานศึกษาแห่งความดี ราชบุรีเทิดไท้องค์ราชันนะครับ ผมอยากจะเรียนว่าพอเราเปิดโครงการไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือกระบวนการขับเคลื่อน การนำนโยบายหรือแนวความคิดนี้ไปปฏิบัติ โครงการสถานศึกษาแห่งความได้พระราชทานเงิน เก้าสิบ ล้าน มาตั้งกองทุนการศึกษา สิบแปด โรงเรียน แต่ในราชบุรีเนี่ยเราได้รับการคัดเลือกอยู่ สี่ โรงเรียน คือโรงเรียนบ้านตะโกล่าง โรงเรียนรุจิรพัฒน์ โรงเรียนโป่งกระทิง และวิทยาลัยเทคนิคโพธาราม ในวันที่ท่านเดินตามมาตรวจเยี่ยมท่านองคมนตรีเกษมอ่ะ ท่านก็กระซิบบอกผมว่าท่านผู้ว่า ท่านองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยอยากจะให้ขยาย ขยายโครงการกองทุนการศึกษา นะครับ ซึ่งท่านองค์เกษมเนี่ยใช้ใช้คำว่าโรงเรียนแห่งความดี นะครับ ออกไปได้ไหมครับ นะครับ ผมก็ <coughs> รับปากท่านมานะครับ ว่าจะขยายผลโครงการนี้ให้ แล้วท่านก็บอกผมว่าถ้าท่านผู้ว่าทำเมื่อไหร่เนี่ย นะครับ นะครับ ผมเนี่ยจะเดินมาเปิดเดินทางมาเปิดให้ เหมือนกับที่ท่านรับปากท่านที่เห็นนะครับ ท่านก็มาเปิดให้เลยนะครับ สาเหตุเพราะว่าท่านอยากจะขยายผลตามแนวคิดขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่อยากจะขยายโรงเรียนแบบนี้ให้ก้าวหน้าออกไป ทำไม